สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมารีวิวนะครับผมสิทธิ์ขั้นสูงใหม่แล้วก็อะไรเอ่ยแล้วก็ทางด้านของ ของ rare นะครับมันจะกลายเป็นของ rare คือทรชนคนปล้นโลกนั่นเองนะครับผมว่าช่วงนี้ก็กิจกรรมก็เริ่มจะจบแล้วนะก็ทางด้านของ Battle in Style นะครับผมเดี๋ยวจะเริ่มทางด้านของ <coughs> ฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูสิทธิ์ขั้นสูงเดือนสิงหาคมกันดีกว่านะครับผมนี่เลย เป็นแบบออกแนวแบบราเมงจีนๆหน่อยนะครับผมนี่เลยนี่เป็นไงเมนูนะครับผม อ๋อนี่หม้อไฟอ๋อของฉันดีกว่าอะไรประมาณนี้นะโอ้โหดูดิ คือเมื่อก่อนมันเท่นะเว้ยแบบว่าถ้าพูดถึงเมื่อก่อนนะแบบว่า เมื่อก่อนนะโคตรเท่นะสิทธิ์ขั้นสูงแต่ละซีซั่นนะโคตรเท่อะดูอันนี้ดิ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แหละก็แล้วแต่คนออกแบบนะครับผมโอเคก็โอเคอ่ะดูดีๆแต่สิ่งสำคัญเลยมันมีท่าทางด้วยนะครับผม ซึ่งท่าทางอยู่ในนี้นะครับผมบอกเลยนานๆมาทีนะ <coughs> ดีเลยโอเคเป็นทางของ skin รถนะครับผมสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกนะครับผมแล้วก็ เป็นทางด้านของชุดจีนแบบนี้นะเหมือนร้านอาหารราเมงอะไรประมาณนี้นะเวกเตอร์มาอีกแล้วนะครับผมแต่ไม่มี StatTrak นะถ้าเกิดเอาจริงนะสีขั้นสูงถ้ามี StatTrak ปืนนี่ดีมากเลยนะครับผม แล้วก็หม้อไฟเป็นกล่องดวงใจนะครับผมหรือที่โดนยิงเสียชีวิตแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็กระเป๋า กระเป๋า3เลเวลหูสวยอยู่นะดูดิติ่มซำแล้วก็แบบเหมือนจะเป็น หม้อไฟอะไรนี่ท่าทางที่พูดถึงนะครับผมแกล้งตายนะครับผมเท่เลยบอกเลยเท่เลยนะครับผมดูดิโอ้โดนยิงอะไรประมาณนี้นะครับผมได้อยู่นะได้อยู่นะอันนี้ได้อยู่นะครับผมดูดิโดนยิงอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ได้อยู่ได้อยู่ที่บอกเลยได้อยู่นะครับผมดู เป็นไง ถือว่าดีนะครับผมก็คือทำออกมาได้สวยงามมากเลยครับแล้วก็ชุดนี่ ระดับสูงสุดนะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับสีขั้นสูงเดือนสิงหาคมเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแต่อย่าเพิ่งไปเลื่อนขั้นไม่ต้องรีบนะครับผมไม่ต้องรีบเดี๋ยวพอไปปลายเดือนปุ๊บอะคือมันก็จะลดราคานะก็เล่นเก็บไปก่อนนะครับผม ยิ่งเรารีบเลื่อนขั้นปุ๊บมันก็ประมาณนี้แหละนะ ก็คือแบบ ยังไงดีอะคือเมื่อก่อนนะมันสามารถแบบว่าเล่นรวดเดียวได้เลยนะครับผมนี่มันต้องรอเป็นอาทิตย์เพื่อปลดล็อก quest เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางหน้าของของ rare นะครับมันจะกลายเป็นของ rare นะครับพวกนี้ก็คือทรชนคนปล้นโลกนะครับวันนี้จะมาตามล่าไอบอลนะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นอะไรนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผมติดมานะครับผมมีเพชรอยู่แค่นี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้เพชรแบบฟรีๆนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับแจกบัตร TrueMoney เนาะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือกองโทเค็นทรชนคนปล้นโลกนะครับผม สวยเลยสวยเลยสวยเลยนะครับผมสวยเลยดูดีดูดีดูดีอ่ะประมาณนี้เลยชุดก็ประมาณนี้นะครับผมก็กดเดี๋ยวพี่กดให้ดูนะก็คือมันมี2กล่องมี part 1กับ part 2นะครับผมก็คือ2ซีซั่น ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นซีซั่นแรกปะ ซีซั่นแรกปะซีซั่นแรกนะครับผมพี่ก็ไม่แน่ใจว่าซีซั่นแรกซีซั่น2นะ น่าจะเป็นซีซั่นแรกปะหรือซีซั่น2ก็ไม่รู้นะครับผมก็น่าจะเป็นซีซั่นแรกแหละ อ่ะ เล่นทีละน้อยๆครับเอาประมาณสัก 4-5 กล่องนะครับผมเพื่อเอาโทเค็นไปแลก ice wall ครับ10โทเค็นเองนะครับผมโห ดูดิใช้คูปอง อุ้ย15เลยเหรอไม่เราจะเหลือเพชรไว้นะครับผมเอาน้อยๆนะครับผมเอาสัก5กล่อง ตุ้มจัดมันเลยเฮ้ยได้มาแล้ว5โทเค็นนะครับผม เป็นไงล่ะ5โทเค็นนะครับผมก็คือใช้10โทเค็นแล้วในการแลกรับ ice wall นะครับผม3อีก3กล่องแล้วกันเนาะเปิดเลยตุ้มเฮ้ยเอาได้ skin เวกเตอร์เฉย โอ้ยได้อยู่นะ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 คุ้มแล้วถือว่าคุ้มแล้วจริงๆถือว่าคุ้มแล้วได้2อันอีก2สัก2อันโอ้โหจบจบโคตรคุ้มบอกเลยคุ้มหมดไป200ได้ทั้ง skin ปืนเวกเตอร์นะครับผมแล้วก็ ice wall นะครับผมแล้ว ice wall ไปแลกตรงไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะ เวกเตอร์เหรอนี่ไงดูดิอุ้ยดูดิ magazine นะครับผมดูดิ magazine 2อ่ะคือลูกยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผมอันนี้มันยำก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ามี skin พี่ไม่มี skin เวกเตอร์นะเวกเตอร์คือดีเลยนะครับผมปืนกล ครู่ที่แบบยิงแบบโอ้โหสุดยอด burn แบบ หูรับตับไหมนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะโอเคก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยคุ้มนะคุ้มอยู่นะหมดไป200กว่าเพชรนะครับผม ต่อไปนั้นเราจะไปแลก ice wall นะให้กดไปที่รูปปฏิทินนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาหาทางด้านของโทเค็นนะครับผมนี่เลย10นะครับผม10/10ก็คือ ice wall สีดำตัวนี้ใช้10โทเค็นนะครับผมมันจะเป็นของ rare แล้วเราก็แลกไว้นั่นแหละ แลกไว้เลยนะครับผมตุ้มเรียบร้อยนะครับผมทรชนคนปล้นโลกนะครับผมซีซั่น1ได้มั้งเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับผมมา นาน พอสมควรก็คือ จะกลายเป็นของ rare แล้วคือเขาจะไม่ collab แล้วครับหมดสัญญาอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่เลยก็คือ ice wall ตัวนี้เลยนะครับผมนี่ละผมมีทั้งหมด ice wall 29 แบบนะครับผม ระเบิดอีก50 skin โคตรเยอะบอกเลยเยอะมาก <laughs> เยอะในระดับหนึ่งนะครับผมคือของก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกก็ถือว่าโอเคก็มีพอประมาณเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมซีขั้นสูงใหม่มีท่าทางด้วยแล้วก็ของ rare ก็จะเป็นทางด้านของ ทอชงคนบนโลกนะครับผมก็เก็บไว้เนาะแล้วก็กิจกรรมตรงนี้หมดวันนี้นะครับผมทางด้านของ Free Fire Battle in Style นะครับผม แล้วก็ฉลองครบรอบ5ปีก็กำลังจะเริ่มนะก็เริ่มทางด้านของวันที่5นะครับผมก็เตรียมตัวมีเสื้อ Attack All Round ด้วยนะครับผม โอเคก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับผมใครที่อยากได้ของทางด้านของ ทรชนคนปล้นโลกนะก็ยังอยู่นะครับผมก็สามารถจับจองได้นะครับมันเป็นของ rare นะเดี๋ยวมันจะหมดแล้วนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมพี่ก็มารีวิวเล็กๆน้อยๆมาบอกนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะขอฝากไว้ด้วยนะครับผมเว็บสุ่ม ID พี่นุกเกอร์โซนนะครับผมพิมพ์ว่านุกเกอร์โซนก็ขึ้นเลยนะครับผมเขาแจก ID จริงๆนะครับลองสุ่มดูได้นะครับผมเปลี่ยนหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมมาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมมา โอเคสุ่ม 99 point นะครับกดไปเลยครับผมได้ไหมได้ไหมถ้าเกิดมันไม่ลงช่องอ่ะมันจะได้หรือมันจะได้หรือมันจะได้หรือ ตุ้มได้ไหมล่ะอุ้ย ID หัวค้างคาวยินดีด้วยถ้าได้รับ ID หัวค้างคาวเฮ้ยเกินไปเฮ้ยแต่คือมันได้นะเว้ยคือมันไม่ได้มีสุ่มอันไหนคือมันชิ้นทีเดียวได้เลยนะครับผมก็สำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมข้างล่างนี้เลยเว็บนุกเกอร์เองนะครับผมก็เช็คเครดิตให้เรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็น password อะไรอยู่ข้างล่างนะครับผมว่าเมลพงเมลพาร์ทนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าเข้าได้จริงไหมนะครับผมได้จริงไหมนะครับผมก็อย่าลืมสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างนะเดี๋ยวพี่เข้าเกมก่อนนะครับผมก็ได้จริงด้วยนะครับผมเป็นกิจกรรม Battle in Style จริงๆด้วยสามารถเข้าได้หัวเป็นแบบนี้เลยมีเพชรมาด้วยนะครับผมก็เว็บเขาไม่โกงนะครับผมการันตีได้ 100% นะครับผมมีปัญหาก็ติดต่อทางเพจเขาได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยหัวค้างคาวซะด้วยนะโหโคตรเท่บอกเลยนะครับผมสำหรับคนที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมอย่าลืม เข้าไปเล่นกันนะครับผมเว็บของพี่นุกเกอร์เองนะครับผมการันตี 100% นะครับผมโอเควันนี้แนะนำสิ่งดีๆให้นะครับผมเจอคลิปต่อไปครับผม